วัดผาทั่ง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดหนึ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบสอง ไร่ สาม งาน วัดผาทั่ง สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีชื่อเรียกตามหมู่บ้าน ในอดีตกาล มีลำห้วยสายหนึ่งที่มีชื่อว่ากระเสียว ไหลคดเคี้ยวอ้อมหมู่บ้านท่ามกลางโขดหินอันน้อยใหญ่ และหน้าผาสูงชัน บริเวณเขาวังมะเกลือ สายน้ำนั้นไหลเชี่ยวกราก โดยเฉพาะในฤดูฝนเมื่อน้ำหลาก และกระแสน้ำจะพัดพาอย่างรุนแรง กระทบกับหน้าผาก้อนหินใหญ่น้อย ก่อให้เกิดเสียงดังกึกก้องไม่ขาดสาย ทั้งยามกลางวันและกลางคืน ด้วยเสียงอันทรงพลังของสายน้ำที่มาปะทะหน้าผา ชาวบ้านในถิ่นนั้นจึงเรียกหมู่บ้านแห่งนี้ว่า บ้านน้ำทั่งผา หรือบ้านน้ำปะทั่ง กาลเวลาผ่านไป ด้วยเหตุผลที่ไม่ปรากฏชัด หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่เป็นบ้านผาทั่ง ซึ่งยังคงสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ ชื่อใหม่นี้ได้ใช้สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เป็นการรักษาไว้ซึ่งประวัติศาสตร์ และเรื่องเล่าอันทรงคุณค่าของชุมชนแห่งนี้ โดยมีการจัดทำทำเนียบเจ้าอาวาสดังต่อไปนี้ พระอาจารย์บุตรดา พระอาจารย์เผือก พระอาจารย์น้อย พระอาจารย์กลม พระอาจารย์หัน พระอาจารย์แก้ว พระอาจารย์บุญ พระอาจารย์ประหลัดเทียน พระอาจารย์แลบ พระครูอุปเวทวนสน และพระมหาสมปองกิติปัญโย ในองค์ปัจจุบัน